ฮาร์เบอร์ที่มีน้องๆนางงาม แต่รถมันจอดเข้ามาในทำเนียบขาวไม่ได้ไง มันต้องจอดข้างนอกแล้วเดินเข้ามาในตึก ตึกเหล่านี้เป็นตึกที่ทำงานหมด ทุกคนเราร้อน ทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อนเร็ว สมาร์ทขอบคุณนะครับ สงสัยต้องเป็นนักการเมืองแล้วทุกคน ดีไหม ทุกคนต้องเป็นนักการเมืองแล้วดีไหม วันนี้เท่เหรอ ราคาห้าสิบแปดบาทถ้าคุณซื้อห้าขวด thank you ครับ ถ้าคุณซื้อห้าขวดจะลดเหลือห้าสิบสามบาท บอสลงพรรคไหนตั้งพรรคเอง ไม่เอาเลยสักพรรคนึง แต่งตัวจึ้ง ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะฮะ ถ้าเชื่อมั่นในตัวเราไปกดเซรั่มสวิส ใครที่หน้าไม่ดียังไม่พอใจผิวหน้าตัวเองไปกด บอสตั้งพรรคลงให้ทั้งบ้านใช่ อยากตั้ง คุยกับหนุ่มกรรชัยอยู่ <laughs> เร็วๆ เร็ว ไม่ต้องชมแล้วทุกคนมันจะลอยแล้วเดี๋ยวไม่ต้องเดิน ทุกคนไม่ต้องชมแล้ว มันลอย ทุกคนไม่ต้องชมแล้วเดี๋ยวมันลอย ซื้อ เอ็ม ยู อุ้ยตาย อุ้ยตาย เงินนะมี <laughs> อยู่ White House ครับ ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเซรั่มอ่ะ ให้อีกสิบขวดสุดท้าย สิบขวดสุดท้ายอ่ะใครอยากให้เป็น ใครอยากให้เป็นนักการเมืองไป แต่ไม่เป็นพรรคไหนเลยนะ พรรคซ้ายก็ไม่เอาพรรคขวาก็ไม่เอาพรรคนู่นก็ไม่เอาตั้งพรรคเองครับ ห้าสิบแปดบาทวันนี้ขวดเดียวส่งฟรี ใครไม่ซื้อคือพลาด หนึ่งพันหกร้อย คนดูขออนุญาต TikTok I love TikTok วันนี้หนึ่งขวดห้าสิบแปดบาท ส่งฟรีค่าส่งสามสิบห้าบาทผมออกให้ ค่ากล่องอีกสิบบาท รวมถึง bubble ผมออกให้เท่ากับสี่สิบห้า ผมได้เงินทุกคนมาสิบสามบาท TikTok เอาไปยี่สิบบาทผมขาดทุนเจ็ดบาท และผมขาดทุน product อีก นะฮะทั้งหมดเท่ากับประมาณห้าสิบบาท เร็วๆทุกคนไปกดตะกร้าห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดก่อน เป็นการขายในบริเวณ ทำเนียบขาวนะทุกคน ถ้าทุกคน ถ้าทุกคนไม่กดตอนนี้คือ ไม่ไม่มีโอกาสแล้ว ตึกนี้ใช่ไหมครับ โอเค โอเคโอเค I don't like to walk anymore ทุกคนเร็วๆเร็วถึงแล้วถึงตึกแล้ว มันคือตึกอะไรคะ ในกลุ่มตึกทำเนียบขาวรอตรงนี้ก็ได้ไหมครับ จะได้ไม่ร้อน
ค่ะใช่ค่ะ อ่า
นี่ไงแคนนอนนี่ไง
ใช่ค่ะเดี๋ยว รอรอเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่เราจะเข้าไป พบกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่ตึกแคนนอน รอตรงนี้แหละครับอย่าไปโทรหาเขาเลยเดี๋ยวเขาก็มา อยากให้บอสไปซื้อนายกเป็นนายก ซี เอ็ม ยู ด้วยไม่ได้ฮะเป็นนายก เป็นนายก เป็นเจ้าของอะไรไม่ได้เลยนะทุกคน ต้องขายหมด ทุกคนไปกดตะกร้าให้กำลังใจก่อน แทมมี่ดักเวิร์ดนะ เดี๋ยวถามให้ คุณแม่เดี๋ยวให้เขามารับตรงนี้ครับ ไม่ไม่เพราะ ถ้า ถ้าเราเดินอีกมันก็จะไปอีกครับ
ใช่ค่ะรออยู่นี่แหละเดี๋ยวจะไอ้ถ่ายรูปให้คุณบิว
อย่าพากันเดินเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันหากันไม่เจอ
ใช่แล้วค่ะ
อยู่เฉยๆคุณแม่ ทำ เอ็ม ยู ที สัก สี่ห้า ปีทุกคนรีบไปกดตะกร้าก่อน ไปเร็วๆ ใครสปีดไม่รู้รอดู มาเร็วๆไปกดกันสิให้มันแบบคึกคักหน่อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน อ้าวถ้าใครไม่กดตอนนี้นี่ตึกที่เรามา ส่วนหนึ่งของทำเนียบขาวนี่ นี่ นี่ Capitol Hill ไปเร็วๆ ไปกดก่อน ใครรักความยุติธรรมใครรักสินค้าคุณภาพ ใครรักมิตรภาพที่ดี <laughs> ลดภาษี
ยืนรออยู่
ใครมั่นใจผม
Cannon House Office Building นะคะ
เร็ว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  มาเร็วทุกคนห้าสี่สามสองหนึ่ง เรานักนายกบอสณวัฒน์ ทุกคนเหอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวพักมันก็พักอื่นก็คอมเมนต์ผมอีก ทุกคนไปกดตะกร้าก่อนสิถ้าผมน่าเชื่อถือนะไปกดตะกร้าก่อนคุณพัฒนีขอบคุณทำให้เราเห็นสถานที่ที่ไม่เคยเห็นอันนี้ที่ทำงานของทรัมป์ทั้งหมดในกลุ่มรัฐมนตรีสสสว อยู่ที่นี่ทั้งหมดนะครับไม่รู้กี่ตึกเต็มไปหมด ในกลุ่มตึกสีขาวเขาเรียกว่าทำเนียบขาว ทุก
เข้าไปตรงไหน เอาเขา น้องเขาเขียนว่า staff only entrance ประตู
บอกให้เขาส่งคนมารับสิครับ
main มันอยู่ตรงไหนอ่ะ main มันอยู่
ให้ให้ให้คนเดินมารับตรงนี้ไม่งั้นจะงง
เรามาถึงแล้วเหรอ เหรอตรงไหน ตรงไหนอ่ะเข้าล่ะ
ไม่ไม่บอกให้ส่งคนมารับสิครับ
อ่า โอเคโอเคเข้าไปถามโอเค ไม่ไม่เห็นไม่เห็นพวกพวกเธอมานี่เลย
มาทุกคนเร็วๆไปกด
ไปเข้าไปถาม
นี่ไงถามคนนี้ไง
อ๋ออ๋ออย่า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  Excuse me sir.
ทวนรีบไปกดเร็ว
Uh, next door, the exit, right? Oh, the entrance, right? Okay, the exit, there's a next yeah, next door is a can get in there.
อาจารย์ก็มองไม่เห็นเขานะมันมืด
อยู่ White House ครับ ทุกคนไปกดเร็วห้าคนสุดท้ายผมลงแล้ว ไม่ได้หลงหรอกครับ บางทีการ organize ของคนต่างชาติก็ไม่ดีฮะ
Oh,
มันต้องคนไทยฮะ
In one hundred fifty feet, take a left on C Street Southeast.
दो हजार में खर्चा कहाँ होगा?
This is the next
पचपन कर देता हूँ, पचपन कर देता हूँ। अभी पचपन कर दूं या साठ कर दूं पूरा?
อยู่อเมริกาครับ ทุกคนเร็วๆ มาเร็วๆ คนที่นี่เขาแบบเขาไม่รู้อะแต่เขาก็ชอบเดินเข้าใจปะเออ ไม่รู้แต่เดินไปทั่วแล้วก็เดินวนไปกับวนมา <sighs> โอเคนะทุกคนนะ ไปแล้วนะหมดเวลาแล้วกำลังจะเข้า White House แล้ว ทุกคนเข้า White House แล้ว Thank you. I walk around. <laughs> No, it's okay. That's fine.
I have my group Lisa is waiting for us.
ทุกคนลงก่อนนะ ไปแล้ว